RichMan Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าหมื่น คน วิธีเติมง่ายๆไปที่ไลน์และพิมพ์ว่า แอท richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ใช้แค่ ยู ไอ ดี Server และชื่อตัวละคร เติมผ่านระบบโอนเงินหรือ Wallet ก็ได้ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปหมดแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรเติม สอง เท่าผ่าน RichMan Shop ได้ เพราะทาง RichMan Shop มีโปรเติม สอง เท่าจากการเติมครั้งแรกที่แยกกับในเกม และมีโบนัสแถมให้ในการซื้อครั้งต่อไป ซื้อแพ็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทในเกมจะได้แค่ สามสิบห้า แบงค์แต่ถ้าซื้อผ่าน RichMan Shop แพ็ค หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทจะได้ถึง สี่สิบเอ็ด แบงค์อยากเติมถูกกว่าแต่ได้มากกว่าต้องมาเติมผ่าน RichMan Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอย่างโกรีบาสนะครับ ในที่สุดผมก็สะสมเศษมันครบสักทีก็ใช้เวลาสะสมมา สอง เดือนกว่านะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เพชรนะครับ ราคานี้ก็ยังไม่รวมกับการใช้เพชรในการ refresh นะครับ แล้วก็ส่วนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ใช้เพชรเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเยอะมากในการสะสมเศษ ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมมันก็ต้องคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ แค่เอามาอัพตู้ figure บวกกับอัพดาวนะครับ พลังเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วนะ แต่ในแง่ใช้งานเนี่ยผมมองว่าไปใช้สาหร่ายก็ได้นะครับ ปั้นง่ายกว่าเยอะมาก ทั้งดาวของตัวละครแล้วก็ไอเทมสามดาวนะครับ ส่วนของโกริบาสเนี่ยถ้าจะอัพไอเทมสามดาวก็ต้องเสียเพชรอีก พันหกร้อย ถึง พันเจ็ดร้อย เพชรเลยนะครับ นอกจากว่าคุณจะโชคดีนะครับ สุ่มตู้คีบไอเทมสามดาวได้ก่อน แต่ส่วนมากก็จะคีบกันหมดตู้ตลอดเลยนะครับ ก็จะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรครับ สำหรับสกิลธรรมดาของโกริบาสนะครับจะเป็นสกิลฉีกกระชากโจมตีต่อเนื่อง สอง ครั้งใส่เป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อติดคริจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดกัดกร่อน สอง รอบ สร้าง damage ต่อเนื่อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี ผมดูตอนแรกนึกว่ามันโจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันโจมตี สอง มือพร้อมกัน แล้วก็ตีไม่ติดกัดกร่อนด้วยนะครับ จะต้องติดคริก่อนนะครับถึงจะติดกัดกร่อนได้ ก็เป็นสกิลธรรมดาที่อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับ เพราะว่าผมตีไปสิบรอบเนี่ยติดแค่สามรอบเท่านั้นเองสำหรับสกิล ulti ของโกริบาสนะครับเป็นลมหายใจกดโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งใส่ศัตรูในแนวนอน สร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักติดกัดกร่อน สอง รอบ อีกทั้งศัตรูที่ถูกโจมตีคริจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดกัดกร่อน สอง รอบนะครับ damage ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีสกิล ulti ก็ต้องพึ่งคริเหมือนกันนะครับ และพอลองเอาไปใช้จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดกัดกร่อนแค่ตัวเดียวสูงมาก ถ้าเอาไปเทียบกับสาหร่ายหรือว่าปลาหมึกนะครับที่มีสกิล ulti โจมตีแบบทั้งทีมและมีโอกาสติดกัดกร่อนมากถึง สี่ ตัว ผมมองว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับในเรื่องของการสร้าง damage ต่อเนื่อง แต่เรื่องของความแรงเนี่ยต้องยกให้โกริบาสเลยนะครับ เพราะว่าโกริบาสเนี่ยมันมี passive กดกัดกร่อนนะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนทั้งทีม จากศัตรูที่ติดกัดกร่อนนะครับทับซ้อนมากสุด สาม ชั้นเรียกได้ว่าเป็นตัว buff damage ดีๆนี่เอง ถ้าให้สาหร่ายหรือว่าปลาหมึกเปิดก่อนนะครับ ให้ศัตรูเนี่ยติดกัดกร่อนเยอะๆก่อน แล้วค่อยตามด้วยโกริบาสนะครับ จะแรงมากๆ แต่ถ้าจะหวังสถานะโกริบาสนะครับ ก็บอกได้เลยว่าหวังไม่ค่อยได้นะครับ ห้าสิบ บ ห้าสิบ ส่วน passive ห้าดาวของโกริบาสนะครับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะมาก ส่วนไอเทม สาม ดาวของโกริบาสนะครับก็ไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมมามีแค่ damage นะครับที่เพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ต่อเนื่องของกัดกร่อนนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์สรุปโกริบาสก็จะเป็นตัวที่เน้น damage นะครับมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องสถานะกัดกร่อน ส่วนเซตอุปกรณ์นะครับสำหรับเปิดทีหลังสาหร่ายแล้วก็ปลาหมึกนะครับจะแนะนำเป็นเซตอัศวินแล้วก็นักดาบก็ให้เน้นแรงๆไปเลยนะครับส่วนตัวอย่างสาหร่ายแล้วก็ปลาหมึกนะครับที่เป็นตัวเปิดผมก็แนะนำให้ใส่เป็นนักบวช แต่ถ้าจะให้โกริบาสเปิดนะครับก็ให้ใส่เป็นเซตนักบวชไปเลยอย่างที่ผมใส่อยู่ตอนแรกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากให้โกริบาสเนี่ยเป็นตัว damage มากกว่านะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ปั้นไอเทมสามดาวของปลาหมึกหรือว่าสาหร่ายเลยนะครับก็เลยเอามา combo กันไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปดู combo แรกกันดีกว่านะครับกับ combo เจาะแถวหน้าสามตัวครับ combo นี้ก็จะต้องใช้ core ของจักรพรรดิเด็กนะครับโดยมีตัวที่โจมตีแนวนอนเนี่ยถึงสี่ตัวก็คือจักรพรรดิเด็กราชาใต้ดินโกริบาสแล้วก็วัคซีนแมนสำหรับความเร็วนะครับก็จะเปิดด้วยบทขยี้ของจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็ตามด้วยกัดกร่อนของโกริบาสหลังจากนั้นก็ตามด้วยสถานะเผาไหม้ของราชาใต้ดินนะครับแล้วก็ปิดด้วยวัคซีนแมนจักรพรรดิเด็กให้ใส่เป็นเซตนักบวชนะครับส่วนโกริบาสกับราชาใต้ดินให้ใส่เป็นเซตอัศวินส่วนวัคซีนแมนนะครับของผมเนี่ยจะใส่ชุดเดสสังเกตได้ว่าโซนิกเนี่ยก็ติดกัดกร่อนจากชุดเดสด้วยนะครับ passive ของวัคซีนแมนหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับจะเป็นการสร้าง damage จาก damage ต่อเนื่องนะครับใส่ศัตรูทั้งทีมเพราะฉะนั้นแทงที่จะเอามา combo กับทีมสถานะได้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวอย่างอาซูล่าคาบุโตะครับฝั่งตรงข้ามก็จะโดน passive ของวัคซีนแมนนะครับพร้อมกับ passive สะท้อนของอาซูล่าคาบุโตะครับ ส่วนราชาทะเลก็ไม่ได้เอามา combo กับตัวอะไรนะครับผมก็เอามายืนแท้งเฉยๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวแท้งตัวอื่นได้นะครับอย่างเช่นดาร์กชายแล้วก็แท้งท็อปมาสเตอร์ หรือว่าจะเอาเป็นตัวเปิดสถานะกัดกร่อนนะครับอย่างสาหร่ายหรือว่าปลาหมึกก็ได้นะครับอันนี้ผมก็แนะนำเลยพอเราเจาะแถวหน้าตรงข้ามได้นะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียเปรียบด้านจำนวนแล้วพอฝั่งตรงข้ามเหลือสามตัวหลังนะครับแล้ววนมารอบสองขนาดสามตัวหน้าที่เป็นตัวแท้งถึกๆนะครับยังไม่รอดเลยแล้วสามตัวหลังที่เป็นตัว damage หลักนะครับก็ไม่เหลือเหมือนกัน ส่วน combo ที่สองนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมจะเอาสาหร่ายหรือว่าปลาหมึกนะครับมาแทนราชาทะเลสาหร่ายผมก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับยังไม่มีไอเทมสามดาวเลยแต่ว่าเอามาจัด combo ให้ดูเฉยๆนะครับ รอบนี้ผมก็จะให้สาหร่ายเป็นตัวเปิดนะครับถ้าสาหร่ายมีไอเทมสามดาวเนี่ยก็จะมีโอกาสติดกัดกร่อนมากถึงสี่ตัว passive ของโกริบาสก็จะทำงานเลยนะครับทำให้โกริบาสราชาใต้ดินแล้วก็วัคซีนแมนเนี่ยตีแรงมากๆนะครับสำหรับตำแหน่งการยืนของสาหร่ายก็จะเหมาะกับยืนด้านหลังนะครับตรงกลางที่สุดแล้วเพราะว่า ulti สามดาวของสาหร่ายนะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างสถานะกัดกร่อนนะครับให้กับศัตรูรอบๆเป้าหมาย ถ้าเอาสาหร่ายไปไว้ด้านข้างนะครับจะมีโอกาสตีติดกัดกร่อนแค่สามตัวนะครับผมก็เลยเอาสาหร่ายไปไว้ตรงกลางด้านหลังนะครับแล้วก็เอาโกริบาสขึ้นมาแทน combo ทีมนี้ก็จะคล้ายกับ combo ทีมแรกเลยนะครับ ก็คือเน้น สาม ตัวหน้านั่นเอง แต่ damage ที่ทำได้นะครับ มันจะชัวร์กว่าเร็วกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับ ไม่ต้องไปลุ้นสถานะกัดกร่อนของโกริบาสเลย แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทีมเนี่ยผมจัด combo ให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆเนี่ยเอาไปใช้ได้ถ้ามีไอเทมสามดาวของสาหร่ายนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีทีมผมก็จะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องไปหาไอเทมสามดาวของสาหร่ายมาใส่นะครับ เพราะว่าตอนเขาจัดกิจกรรมเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนะ ถ้าทีมสมบูรณ์เนี่ย combo นี้ก็จะจบง่ายกว่า combo แรกอีกนะครับ ทีมที่ สาม ผมก็ยังใช้ตัวละครตัวเดิมเกือบหมดเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น core ของราชาทะเลลึกแทน จะสังเกตได้ว่าผมเอาจักรพรรดิเด็กไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาวัคซีนแมนขึ้นมาแทน ผมก็ต้องการให้แถวหน้าเนี่ยมันถึกที่สุดนะครับ เพราะว่า core ของราชาทะเลลึกเนี่ยมันเน้นการสะท้อนนะ เพราะฉะนั้นทีมนี้จะไม่เร็วมากนะครับ สังเกตได้ว่าฝั่งตรงข้ามกับฝั่งผมเนี่ยจะสลับกันตี พอฝั่งตรงข้ามตีเรามานะครับ แล้วฝั่งเราเนี่ยติดต้านทานเราถึงจะได้พลังงานมาใช้นะครับ ส่วนออฟของชุดอุปกรณ์นะครับ ก็จะใส่เป็นเน้น เอช พี กับต้านทานแทนความเร็วนะครับ ทีมผมก็จะค่อนข้างถึกมากๆนะครับ แม้จะโดน damage หมู่เยอะนะครับ แต่ว่าก็สะท้อนกลับไปแรงเหมือนกัน รอบนี้ก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะชนะหรือว่าแพ้นะ ทั้งสองฝั่งก็มีอาซูร่าคาบุโตะเหมือนกันนะครับ มันก็เลยสะท้อนกันไปสะท้อนกันมา แต่ตอนนี้อาซูร่าคาบุโตะฝั่งตรงข้ามก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับจักรพรรดิเด็กผมนะครับ เพราะว่าโดนหน้ากากหวานสอยไปเมื่อกี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีม damage หมู่นะครับ ส่วนฝั่งผมเนี่ยจะเป็นทีมถึกสะท้อน ปกติทีม damage หมู่เนี่ยมันก็จะเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าผมใส่เซตความเร็วมานะครับ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเซตอุปกรณ์ความเร็วมันก็เลยสูสีกัน มันก็เลยจะไม่ได้เปรียบอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าผมใส่เซตไม่ตรงกับทีม ถ้าใส่ เอช พี มาเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะตีเข้ายากนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็ยังโดนสถานะกัดกร่อนกับสะท้อนด้วย ส่วนทีมที่สามนะครับก็จะเปลี่ยน core เป็นของดรจีนัทแทน core นี้จริงๆจะเหมาะกับสาหร่ายมากกว่าโกริบานะครับ เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันมี passive ฟื้นฟู เอช พี ข้อดีของ core นี้ก็คือหลังจากที่แถวหน้าเราตายนะครับจะมีร่างโคลนขึ้นมากันแถวหน้าเราให้ สรุปก็คือทีมสถานะเนี่ยมันสามารถใช้ core ได้ สาม ตัวเลยนะครับ ทั้งราชาทะเลลึกจักรพรรดิเด็กแล้วก็ดรจีนัท core ของดรจีนัทนะครับก็จะไว้แก้ทาง combo แรกนะครับก็คือ combo ที่เน้น สาม ตัวหน้านะครับต่อให้ตีแถวหน้าเราตายนะครับร่างโคลนก็จะขึ้นมากันเรื่อยๆเลยครับร่างโคลนของดรจีนัทก็จะมีแถวละ สอง ตัวนะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมานะครับก็ไม่ค่อยเห็น combo แนวนอนเท่าไหร่นะครับนานๆจะเห็นทีส่วนมากก็เลยจะเจอแต่ทีม damage หมู่นะครับอย่างทีมด้านขวาเลย แต่ในโหมด real time ก็จะเจอบ่อยมากนะครับคนที่เล่น combo แนวนอน ถ้าใครเจอในโหมด real time นะครับก็สามารถเอาดรจีนัทเนี่ยไปแก้ทางได้ แต่รอบนี้ผมเจอทีม damage หมู่นะครับแถวหลังผมก็เลยจะตายก่อนเพราะว่าแถวหน้าผมเนี่ยมันถึกมากๆร่างโคลนก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้กันแล้วนะครับ เนี่ยครับฝั่งตรงข้ามก็โดน passive ของวัคซีนแมนบวกกับ passive ของอาซูร่าคาบุโตะนะครับตกตัวละ เจ็ดหมื่น กว่าเลยนะ Damage โดยรวมก็จะอยู่ที่ สี่แสน กว่านะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆ ผมเพิ่งจะสังเกตว่า skill Call ของดรจีนัทเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ น่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่า skill Call ของดรจีนัทตอนนี้นะครับจะให้เกจพลังงานมา หนึ่ง จุดทุกๆ turn และเมื่อตัวละครในทีมเรานะครับทำการฟื้นฟู เอช พี จะได้เกจพลังงานมา หนึ่ง จุดนะครับ จะเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้งต่อรอบ หมายความว่าเริ่มรอบแรกนะครับ เราจะมีเกจพลังงานให้ถึง สี่ จุดนะครับ ก็คือใช้ ulti ได้ สอง ตัวเลย ตะกี้ผมก็เลยตกใจนะครับว่าทำไมใช้ ulti ได้ สอง ครั้งนะครับ ทั้งที่ใช้ของดรจีนัท มันก็จะทำให้ combo เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ดรจีนัทก็เก่งขึ้นนะครับ หลังจากที่อัปเดตมาไม่นานนี้เอง combo นี้ก็จะไม่จำเป็นต้องใช้สาหร่ายแล้วนะครับ สามารถใช้โกริบาสแทนได้เลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.